เอา สายดีเซลกันมั่ง คุณกฤตหิรันนามสกุลขอไม่อ่านครับอ่านไม่ออกนะฮะพอดีตกภาษาอังกฤษ ทำไมเครื่องเบนซินถึงวัดค่า boost เป็นบาร์ แล้วทำไมดีเซลถึงวัดค่า boost เป็นปอนด์นะครับ โอเค ผมมองว่าตรงนี้เนี่ย แรงดัน boost เนี่ยมันก็มีการวัดค่าได้หลายหน่วยอย่างเช่น เป็นบาร์ หรือเป็นปอนด์จริงๆแล้วอ่านว่า pound P O U N D pound ในสมัยก่อนเนี่ย รถเบนซินวางเครื่อง ก็จะใช้เกจวัด boost ของออโตมิเตอร์ ครับซึ่งมีหน่วยเป็นปอนด์ เราจะเรียกว่าหน่วยพวกนี้ จะเป็นหน่วย imperial นะฮะก็จะเป็นวัดเป็นปอนด์ความยาววัดเป็นนิ้วระยะทางวัดเป็นไมล์ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็จะใช้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอังกฤษ กับอเมริกา นะฮะก็ สมัยก่อนในเกจวัด boost มันเป็นปอนด์ นะครับก็ boost กี่ปอนด์วะมึง เฮ้ยรถ standard เจ็ดปอนด์ว่ะ เฮ้ยปรับเป็นสิบห้าปอนด์ว่ะไอ้หาไม่พอปรับเป็นยี่สิบปอนด์ไอ้เหี้ยพังเลย นะครับก็จะคุยกันเป็นปอนด์ หรือเป็นพาวนะครับเราก็เรียกเป็นปอนด์แล้วกันนะครับคนไทยคนไทยเข้าใจ อ่าปัจจุบัน เกจวัด boost มันเปลี่ยนพวกเกจวัด boost ญี่ปุ่นก็จะเปลี่ยนเป็นบาร์นะครับ ก็จะคุยกันตอนนี้ก็จะหน่วยจะเปลี่ยนแล้วนะ boost กี่บาร์วะ สองบาร์ ก็เท่ากับสามสิบปอนด์ อะไรประมาณนี้นะครับปัจจุบันก็อย่างที่บอกครับพอยุคที่มัน Defi มันฮิตอ่ะแล้วมันก็หน่วยมันก็เป็นบาร์เขาก็เรียกเป็นบาร์ แต่ว่าทำไมดีเซลยังเรียกเป็นปอนด์เพราะว่า เกจวัด boost เนี่ยเขาใช้เกจ blower ของออโตมิเตอร์ซึ่งมันแบบปอนด์มันเยอะมากเลยมันต้องหกสิบปอนด์ นะครับซึ่งเกจวัด boost ทั่วๆไปของเบนซินเนี่ยมันไม่ถึง อ่าเนื่องจากว่าดีเซลเนี่ยมันไม่มี vacuum มันก็เป็น blower อย่างเดียวตั้งแต่ศูนย์ถึงหกสิบเลย เขาก็เรียกเป็นปอนด์อ่ะดีเซลบอกเฮ้ย boost เท่าไหร่ สี่ห้าปอนด์เขาจะไม่คุยเป็นบาร์กันก็เรียกตามความนิยมของเกจวัด boost นั่นแหละนะครับก็หลักการมีประมาณนี้ นะครับข้อสอง ดีเซลถ้าใส่ blow off valve จะดีไหม บอกตรงนะครับไม่มีประโยชน์เพราะว่าเครื่องดีเซลเนี่ยมันไม่มี vacuum blow off valve เนี่ยจะใช้ vacuum เวลาสมมุติว่าเราวิ่ง ปุ๊บยกคันเร่งปุ๊บลิ้นปิดเป็น vacuum ปุ๊บ ดูดให้ blow off valve มันยกปุ๊บ มันจะมีเสียงดังฟิวออกมาเนี่ยเสียงฟิวนั่นคือเสียงลมเป็น แรงดันย้อนกลับสมมุติว่าเทอร์โบมันปั่นไปใช่ไหมปั่นปั่นอยู่ปุ๊บมันมี boost แล้วคุณลิ้นเปิดอยู่ปุ๊บแล้วลิ้นอยู่ๆปิด เทอร์โบมันยังหมุนอยู่เลยอะแรงดันยังมาปุ๊บมันชนมันชนลิ้นเนี่ยมันชนประตูปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น back pressure กลับไปที่เทอร์โบมันทำให้เทอร์โบพังเทอร์โบหมุนอยู่ปุ๊บ back pressure ย้อนกลับไปมันก็เบรกนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี เขาก็เลยทำ blow off valve ออกมาปุ๊บเพื่อคลาย back pressure ไม่ใช่คลายแรงดันส่วนเกินนะครับคลาย back pressure ออกมานะครับก็เลยมีเสียงลมอย่างที่บอกมาแล้วก็จะมีเสียงเป็น sequential เป็นอะไรไม่รู้ทำแบบเป็น bridge สมัยก่อนก็ทำเป็นแหลมๆฟิวแต่งเสียงให้มันฟังแล้วมันเพราะแล้วก็รู้เลยว่าคุณใช้อะไรอยู่ นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ดีเซลเนี่ยมันไม่มันไม่จำเป็น นะครับมันไม่มีลิ้นหรือมีลิ้นแต่ว่าก็เปิดแทบตลอดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย back pressure เนี่ยไม่เกิด แต่บางคนก็มีนะครับคือทำเล่นๆก็ใช้ vacuum จากตูดไดชาร์จเนื่องจากว่า เครื่องดีเซลเนี่ยมันต้องใช้ จากตูดไดชาร์จเนี่ยจะมีปั๊มปั๊มสุญญากาศอยู่นะครับ ดูดูได้เลยอยู่ด้านหลังเลย เพื่อที่จะปั่น vacuum ไปใช้กับหม้อลมเบรกหรืออะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้บางคนก็มีซนเหมือนกันนะมีคนเคยซนเหมือนกันก็คือไปเอาไปเอา vacuum จากตรงนี้มาใช้ โดยต่อจากโดยมี solenoid อันนึงต่อจากคันเร่งเหยียบคันเร่งปุ๊บ กดปุ๊บแล้วปล่อยปุ๊บทำงานวาล์วเปิดปุ๊บมันก็จะไปดึง blow off valve ให้ทำงานแต่ว่าก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับ ถ้าต่อแบบอันนี้คือพูดเลยว่าถ้าต่อต่อได้หลักการแบบนี้แต่ว่าคงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ก็ดีแล้วล่ะฮะที่ถามมานะครับว่าแต่ว่ามันต่อได้จริงไงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ